สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ Minecraft Redstone Circuit Engineer นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตวิธีการต่อวงจรประตูลับนะครับ เห็นหลายๆคนก็ request มานะครับว่าอยากให้ผมสอนวิธีการต่อวงจรประตูลับนะครับ ประตูลับที่ผมจะทำเนี่ยนะครับมีขนาด 1x2 นะครับก็คือกว้าง1บล็อกสูง2บล็อกนะครับวงจรจะไม่ใหญ่มากนะครับก็เหมาะสำหรับ บ้านขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับไม่ใหญ่ครับเพราะว่าวงจรมันไม่ใหญ่ขนาด เป็นประตูแบบ ประตูลับแบบ 2x2 นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือปกติกำแพงก็จะเรียบๆนะครับแต่พอเปิดสวิตช์ ก็จะมีทางเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ปิดวงจรหมดแล้วนะครับจะ กว้างข้างละ4บล็อกครับ แล้วก็ลึก4บล็อกครับ แล้วก็มีช่องตรงกลาง สำหรับเป็นประตูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะ สาธิตวิธีการวางแบบง่ายๆนะครับ เป็นการ ให้การวางให้เข้าใจถึงคอนเซปต์ของการทำงานของประตูลับแบบนี้นะครับก็จะวางแบบเปิดไม่ได้จะไม่ หาทางซ่อนวงจรนะครับก็หาวิธีซ่อนกันเอาเองนะครับผม โอเคครับก่อนอื่นผมจะต้องขอ รื้อไอ้นี่ก่อนนะครับก่อนที่จะมาต่อใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เสร็จแล้วครับ หลักการทำงานของประตูลับแบบนี้นะครับ เป็นหลักการง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ยากเลยจริงๆ ก็คือ เราจะมี Piston 2ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือชุด A นะครับ เป็นอย่างนี้ 4 อัน แล้วก็ชุดที่2จะเป็นชุด B นะครับ เป็นอันนี้ ซึ่งชุด A เนี่ยครับ จะทำงานดันชุด B ออกมา ให้มาตรงถึงทางเข้านะครับ ส่วนชุด B จะทำการดันบล็อกที่ต้องการปิดนะครับ ปิดให้เรียบเสมอกับ กำแพงนะครับ ดันออกมาให้เรียบเสมอกัน อันนี้คือกำแพงนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือ Piston ชุด A เนี่ยครับ จะดัน Piston ชุด B ออกมาก่อน หลังจากนั้น Piston ชุด B ถึงจะดันบล็อกดินออกมานะครับ ถ้าเกิดให้มันดันพร้อมกันนี่บางที Piston ชุด B มันจะดันผนังออกมาด้วยนะครับ ตรงนี้เลย ก็คือมันจะไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ หลักการเปิดเนี่ยมันไม่ยากครับ เพราะว่า เราจะจ่ายไฟให้ทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น Piston ชุด B จะไม่ทำงานจนกว่ามันจะถูกดันออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู โอเคครับ อันนี้คือสายที่จะให้พลังงาน Piston ชุด B นะครับ คือ พอเปิดไฟแล้วเนี่ย พลังงานจะเข้าตรงที่บล็อกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า Piston B เนี่ยครับไม่ถูกดันออกมา มันก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิด Piston B ถูกดันออกมาจนโดนสัมผัสกับบล็อกนี้นะครับ Piston B ถึงจะทำงานนะครับ ต่อไปก็วางสาย ต่อในชุด Piston A นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ สมมติผมเปิด ก็ทำงานตามปกติ แต่ปัญหาคือตอนปิดนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่จะทำไงเดี๋ยวจะต่อให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ ตอนเปิดทำงานได้ปกตินะครับ แต่ปัญหาคือตอนปิดครับ ตอนปิดเนี่ย Piston A กับ Piston ชุด B นะครับ มันทำงานพร้อมกันครับ มันก็เลยทำให้ Piston A เนี่ยดึง Piston B กลับไม่ทันนะครับ เพราะว่า Piston B มันก็ทำงานของมันอยู่นะครับทำให้เกิดค้างอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ก็คือต้องให้ Piston ชุด A เนี่ยครับ ทำงานหลังจากที่ Piston ชุด B ทำงานเสร็จนะครับ วิธีแก้ก็คือ เอา repeater วางไว้นะครับ ผมจะปรับ delay ไว้ 0.4 วินะครับ แล้วเรามาลองดู นี่ครับทำงานได้ แบบ โอเคครับไร้ข้อผิดพลาดแล้ว ยังไงนะครับ มาดูกัน คือตอนเปิดไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่า Piston A มันต้องทำงานก่อน Piston B อยู่แล้ว เพราะว่า มันบล็อกให้พลังงานมันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า พอตอนปิดเนี่ยครับ ถ้าเกิดไฟมันดับพร้อมกัน Piston B กับ Piston A มันก็จะทำงานพร้อมกัน ซึ่งในลักษณะนี้ Piston A ไม่สามารถดูด Piston B กลับเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลย ต้องให้ Piston B ทำงานให้เสร็จก่อน ถึงจะทำให้ Piston A ทำงานนะครับ ก็คือ เวลาปิดสวิตช์เนี่ยครับ ไฟตรงนี้จะดับทันทีนะครับ ทำให้ Piston B ดูดบล็อกกลับเข้าไปนะครับ แต่ว่าพอปิดไฟแล้วเนี่ย มัน Piston A มันมี repeater อยู่นะครับทำให้มันปิดช้ากว่า Piston B นะครับ อันนี้คือหลักการทำงานของมัน โอเคครับ สำหรับที่เหลือก็คือซ่อนวงจรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ขออธิบายนะครับ แต่ละคนก็ ลองไปหาวิธีการซ่อนวงจรของตัวเองดูนะครับ บางคนจะ ซ่อนได้เล็กนะครับ บางคนจะซ่อนได้ใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่ความสามารถในการวาง redstone นะครับ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าคนที่ติดตาม redstone ของผมตั้งแต่คลิป Input เลยนะครับ ก็ผมว่าต้อง ซ่อนได้ดีพอสมควรแล้วนะครับ สำหรับบางคนที่สงสัยว่าทำไม ผมถึงใช้ปุ่มนะครับ อันที่อยู่ใน lab นะครับ ผมใช้ปุ่ม ทำไมผมถึงใช้ปุ่ม เพราะว่าอันนั้นคือผมต่อ T flip flop ไว้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอธิบายเรื่อง Latch and Flip Flop นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ กดปุ่ม Subscribe นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะ ไปพูดคุยหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับ สามารถ ไป แวะชม Facebook Page ได้นะครับที่ Redstone Circuit Engineer นะครับ ผมจะมีลิงก์ไว้ที่ video description นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม